สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เมื่อปีก่อนๆนะครับ เราได้เข้าวงการ Rimowa ครับ เพราะว่าน้องเนี่ยน้องชายนี่แหละครับ เอามาใช้แล้วก็แบบ มันก็ดูเข้าท่าดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็งอกจาก 1 ใบครับ ใบที่ 1 ครับ ใบที่ 1 กลายเป็น 2 ใบครับ ใบใหญ่กว่าเดิม เรียกว่าปิดหน้าไปเลย ก็งอกเป็น 2 ใบนะครับ อันนี้เป็น cabin นะครับ ถือขึ้นเครื่องได้เนาะ แล้วก็อันนี้เป็น trunk ครับ ไซส์แบบ big boom เลยนะฮะเนี่ย ใหญ่ ใหญ่โคตรๆนะครับ จนที่ไม่พอโชว์นะครับ ซึ่ง แน่นอนครับ ล่าสุดทุกคนมันไม่จบแค่นี้ถูกป่ะ มันมีใบที่ 1 ใบที่ 2 มันมาแล้ว และล่าสุดครับ มันงอกออกมาเป็น ใบที่ 3 แล้วครับ แต่นี่ครับ ใบนี้นะครับ คือผมบอกเลยว่าผมหาอยู่นานมากครับ เคยไปตามหาที่ทั้งช็อปไทย ทั้งช็อปญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ก็คือลองมาหมดแล้วครับ ก็คือหมดตลอดเลยครับ จนผมเนี่ยไปได้จากอิตาลีทริปล่าสุดที่ไปมาเนี่ยนะครับ เจ้าใบนี้นะครับ ก็คือ Rimowa Classic Pilot ครับ Rimowa Classic Pilot นะครับ เป็นกระเป๋าสำหรับใส่ของที่ค่อนข้างแตกต่างจากกระเป๋า Rimowa ตัวอื่นๆโดยสิ้นเชิงนะครับ ใบอื่นๆเนี่ยเขาออกแบบมาให้เป็นลักษณะของกระเป๋าเดินทางนะครับ ที่เน้นการเปิดเจ้าตัวด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้นะครับ ด้านข้างนี้เป็นหลักก็คือเราจะต้องนอนมันอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็แบะมันออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่ง กระเป๋าตัว Rimowa Pilot เนี่ยครับ มันถูกดีไซน์มาให้มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยออกแบบมาให้เปิดจากด้านบนครับ แบบนี้ครับฟึบ ชึบ แบบนี้นะครับ จะแตกต่างกับใบอื่นเนี่ยโดยสิ้นเชิง มากๆนะครับ จริงๆแล้วนะครับกระเป๋าใบนี้เนี่ยก็คือตามชื่อรุ่นของมันคือ Pilot นะครับ คือเขาออกแบบมาให้เป็นกระเป๋าสำหรับนักบินที่ต้องขนพวก iPad หรือว่าขวดน้ำนั่นนี่สำหรับใช้ในห้องนักบินนะครับ เขาได้ทำให้มันมีลักษณะของการเปิดด้านบน แล้วก็มีลักษณะที่ค่อนข้างเตี้ยหน่อยเพื่อให้สามารถจะเสียบมันเข้าไปใน cockpit แล้วก็เปิดใช้งานจากข้างที่นั่งของนักบินได้เลยคือสมมุติว่าเราขับเครื่องบินใช่ไหมครับแล้วเรานั่งใช่ไหมครับเราสามารถสอดไอ้เจ้าตัวกระเป๋าใบนี้ไว้ข้างๆแล้วพอเราจะใช้งานใช่ไหมครับเราก็แค่หันไปแล้วก็เปิดกระเป๋าแล้วก็หยิบพวก iPad หรือว่าเอกสารทางการบินเนี่ยขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับสิ่งแรกนะครับที่เราสัมผัสได้หลังจากที่ซื้อกระเป๋าใบนี้ออกจากช็อปนะครับก็คือล้อของมันครับตัวล้อพื้นฐานเนี่ยครับมันจะมากับล้อสีดำในลักษณะแบบนี้นะครับนี้ ผมหลบตานิดนึงเดี๋ยวมันโฟกัสตาแบบนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดสมมุติเรารู้สึกว่าอุ๊ยอยากเปลี่ยนสีจังเลยอะแบบอยากมีสไตล์แบบ double door นะเราสามารถที่จะเข้าไปซื้อล้อเสริมสีอื่นๆใส่เข้าไปได้ด้วยนะครับตัวล้อของ Rimowa เนี่ยครับเขามีชื่อนะครับว่า Rimowa Multi-Wheel Systems นะครับที่ถ้าเราดูที่ตัวล้อแต่ละล้อครับในตัวแต่ละล้อเนี่ยมันจะมีล้อย่อยทั้งหมด2ตัวอยู่นะครับก็คือหากอันใดอันหนึ่งเนี่ยมันเกิดพังระหว่างทางเนี่ยครับอีกล้อก็ยังสามารถที่จะช่วยทำงานได้อยู่ครับทำให้เราเนี่ยสามารถพอที่จะลากมันเอาไปที่ช็อปที่ของ Rimowa นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนล้อมันได้เลยนะครับซึ่งจากประสบการณ์ที่ผ่านๆมาจากการใช้พวกกระเป๋าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับล้อเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ผมรู้สึกว่าพังเป็นอันดับต้นๆเลยล่ะครับก็คือ มันต้องพังก่อนแน่ๆแล้วก็ยังไม่นับว่าเคยมีประสบการณ์กับแบรนด์ตัว A นะครับ ก็ปรากฏว่าอยู่สุวรรณภูมิอยู่เลยเนาะยังไม่ทันจะไปญี่ปุ่นเลยนะครับปรากฏว่าล้อก็คือแบบเหมือนกับมันคงเก่าแล้วอะครับมันยางมันเสื่อมอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ หลุดลงมาเลยก็คือทริปนั้นนะครับทั้งทริปเลยอะก็ไม่สามารถลากมันได้นะครับแล้วกลับมาเนี่ยพอจะเอามาเปลี่ยนล้อนะครับปรากฏว่าไปใช้กับศูนย์บริการของเขาอะปรากฏโอ้โฮราคาค่อนข้างโหด มากๆครับเพราะว่ามันหมดประกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอ้ฝังใจกับเรื่องล้ออยู่พอสมควรนะครับกับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้เราโคตรชอบ Rimowa มากนะครับคือทุกคนดูนี่ครับ เช้า คือทุกคนครับมันลื่นแบบ ลื่นปรื๊ดแบบ ปรื๊ดเลยนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างอีกใบหนึ่งแล้วกันที่ใช้ตัว system เดียวกันนะครับก็คือใบใหญ่ๆแบบนี้ครับ ใบนี้ทุกคน มันใส่ของอยู่ เต็มเลยนะตอนนี้คือใบนี้ใส่ของอยู่เต็มและค่อนข้างหนักมากนะครับแต่ว่าทุกคนดูครับ ลื่นๆอยู่เลยทุกคน อ่ะ ใช่ไหมเนี่ยคือผมรู้สึกว่าเนี่ยคือข้อดีที่ตอนที่ผมแบบเอาของน้องมาลากก็คือแบบรุ่นนี้แหละรุ่นนี้เลยเอาของน้องชายตัวเองนี่แหละครับเอามาลากแล้วแบบโอ้ my god คือใส่ของเข้าไปเต็มๆอะครับทุกคนแต่มันก็ยังสามารถแบบลากได้แบบเนี่ย effortless มากคือ หนักอยู่นะตอนนี้หนักนะรู้สึกได้ว่าหนักนะครับยกไม่ขึ้นนะครับแต่ว่า คือมันลากได้แบบง่ายมากอะนั่นแปลว่าเวลาสมมติคนถือกระเป๋าใบเนี้ยคุณแบบลากใบเนี้ยครับคุณแทบจะไม่ต้องใช้แรงในการแบบ ลากมันเลยอะคือมันแค่แบบ เนี่ย ไปแล้วคือว้าวมากๆนะครับแต่อันที่จะเป็นปัญหานะเท่าที่ประสบการณ์กับ Rimowa มาก็คือสมมุติว่าเวลาเราขึ้นเนินหรือว่าอะไรที่มันแบบใส่ของแล้วขึ้นเนินอะมันจะแบบมันจะลื่นอะ <laughs> แล้วมันจะแบบ เหนื่อยกว่าเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นพื้นราบอะครับปรากฏว่าแบบ ชอบผมโคตรชอบล้อของ Rimowa อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมชอบ Rimowa มากๆนะครับคือสมมุติว่าเกิดล้อพังขึ้นมาตอนที่เรากำลังจะไปเที่ยวอย่างเงี้ยสมมติว่าเคสเหมือนตอนแบรนด์ตัว A อ่ะผมกำลังจะไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยปรากฏว่าล้อดันพังที่สุวรรณภูมิใช่ไหมครับพอผมไปถึงญี่ปุ่นครับผมสามารถเดินเอากระเป๋าที่ซื้อจากเมืองไทยเนี่ยนะครับเดินเข้าไปในช็อป Rimowa ของญี่ปุ่นแล้วขอเคลมล้อได้เลยคือมันเป็นประกันแบบ worldwide เว้ยทุกคนเนี่ยแหละคือแบบ แล้วยังเป็นประกัน lifetime ด้วยนะ ประกันตลอดชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นคือเหมือนกับคุณซื้อครั้งเดียวแล้วคุณก็ ไม่ต้องคิดถึงมันอีกเลยอ่ะคือถ้ามันพังคุณก็แค่แบบเอามันไปเคลมที่ช็อปหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันเกิดบุบนู่นนั่นนี่ขึ้นมาเนี่ยครับสามารถเอาไปที่ช็อปเพื่อให้เขาเนี่ยทุบกลับมาให้มันอยู่ในสภาพที่คล้ายคลึงกับเดิมเหมือนเดิมได้นะครับเพราะว่าตัวกระเป๋าในรุ่นคลาสสิกเนี่ยครับมาในสไตล์ของ Rimowa Classic เป๊ะๆเลยก็คือตัววัสดุที่ทำจากอลูมิเนียมแล้วก็เซาะเป็นร่องๆคล้ายๆกับเครื่องบินในสมัยก่อนซึ่ง พูดตรงๆเลยนะ มันดูเรียบนะมันดูแบบไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับแต่ว่ามองกี่ทีผมก็รู้สึกว่ามันคลาสสิกแล้วมันก็สวย มากจริงๆครับแล้วถ้าคุณลองไปสนามบินน่ะคุณลองสังเกตกระเป๋าเดินทางในสนามบินก็ได้ ผมว่าใน10ใบอ่ะคุณต้องเจอ Rimowa สัก 6-7 ใบ ผมว่าต้องประมาณนั้นเลยแล้วดูกี่ทีมันก็คลาสสิกแล้วแบบบางใบอะครับคุณจะเห็นถึงแบบ ร่องรอยของการใช้งานอะซึ่งโอ้โหมันทำให้เราแบบรู้สึกได้ว่าคนคนนี้เดินทางเยอะจริงๆใช้กับอยู่กับกระเป๋าใบนี้เยอะมากจริงๆนะครับเพราะว่ากระเป๋าใบนี้มันมีข้อเสียอยู่ผมไม่รู้มันเรียกข้อเสียไหมบางคนก็ชอบมันนะแต่ว่าส่วนตัวผมใช้สีดำนะครับคือมันจะมีสีดำกับสีที่เป็นสีธรรมชาติใช่ไหมครับกระเป๋าใบนี้เวลาเราใช้งานไปแล้วมันเกิดการครูดนะครับมันจะมีรอยครูดได้เนาะแล้วพอถ้ามันเป็นสีดำเนี่ยเวลามันครูดปุ๊บครับมันก็จะเป็นสีเงินเงินก็คือเป็นสีธรรมชาติของมันแต่ว่าถ้าใครที่ซื้อเป็นสีเงินมาอยู่แล้วครับเวลาครูดอ่ะมันก็จะเป็นสีนั้นเลยก็คือมันจะเป็นสีธรรมชาติของเจ้าตัวอลูมิเนียมนะครับเพราะฉะนั้น ส่วนตัวแนะนำว่าถ้าเป็นสีดำนะครับแนะนำให้ใช้งานแบบระมัดระวังสักหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่า กังวลว่าไม่อยากให้กระเป๋าของเรามันมีแบบรอยขูดอะไรอย่างเงี้ยครับแนะนำว่าให้ซื้อเป็นพลาสติกคลุมในลักษณะแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมผมก็ซื้อที่คลุมมาแค่ว่าเวลาเราจะเปิดใช้งานเนี่ยมันจะค่อนข้างยุ่งยากกว่าเดิมนิดหน่อยเพราะว่าตัวนี้ครับมันจะมีซิปอยู่เนาะซึ่ง คุณก็ต้องเปิดซิปก่อนถึงคุณจะสามารถเปิดไอ้ตัวที่ล็อกนี้ได้ ในกระเป๋าใบใหญ่ก็เหมือนกันนะครับก็คือผมก็ซื้อ เป็นที่คลุมมาเหมือนกันแบบนี้นะครับ ก็คือดู overall แล้วอ่ะมันก็ดูไม่ค่อยแตกต่างจากกระเป๋าต้นฉบับหรอก แต่ว่าถ้าลองสังเกตดูดีๆเนี่ยมันก็จะเห็นนะครับว่าเนี่ยมันมีตะเข็บมันมีอะไรเงี้ยแล้วก็ อย่างใบใหญ่อย่างเงี้ยครับด้วยความที่มันใส่ของค่อนข้างเยอะแล้วค่อนข้างหนักนะครับ คือไปอิตาลีเนี่ยผมว่ามี 40-50 โลอ่ะตอนที่ไปมาล่าสุดนะใบนี้ใบเดียวนะค่อนข้างหนักมากนะครับเพราะว่าพูดตรงๆว่าได้แชมเปญมาไงเอากลับไง และแชมเปญหลายขวดเนาะมันก็หนักใช่ไหมทุกคน ซึ่งอย่างตัวนี้ครับถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ย ตรงของ trunk นะครับมันก็จะมีขาอยู่นะครับเนี่ยขาเห็นไหมมันก็จะมีขาอยู่นะครับ ซึ่งไอ้ขาตรงนี้มันคือจุดที่รับน้ำหนักเวลาเราเอากระเป๋าครับวางนอนลงอะไรเงี้ย ซึ่ง พอมารับน้ำหนักปุ๊บถ้าเราไม่ใส่ไอ้ตัวพลาสติกพวกนี้ไว้อะครับ เวลาใช้งานไปอะขาครับมันก็จะมีความแบบ ไม่เรียบอะไรเงี้ยคือมันจะดูไม่สวยแล้วครับเพราะว่ามันผ่านการใช้งานมาแล้วยังไม่นับว่าเวลาสมมติว่าเราวางกระเป๋าลงไปอะบางทีมันก็จะมีอะไรที่แบบมันอาจจะมาครูดกับกระเป๋าเราทำให้กระเป๋าเราเป็นรอยได้ถ้าใครใช้สีธรรมชาติเนี่ยผมมองว่าไม่ใช่ปัญหาหรอกผมมองว่ามันก็เป็นเสน่ห์หนึ่งที่ค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าพอมันเป็นสีดำผมก็เลยมองว่าเนี่ยผมก็ใส่เป็นพลาสติกคลุมหรือว่า ใบที่เป็นไซส์ cabin เนี่ยครับผมก็ใส่เหมือนกันนะครับเห็นไหมเนี่ยผมก็ ใส่เหมือนกันเลยเห็นไหมจากเดิมเนี่ยที่เวลาผมจะเปิดกระเป๋า ผมก็แค่ปลดล็อกใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือผมจะต้องเอาซิปออกแล้วก็ถึงจะปลดล็อกกระเป๋าได้นะครับก็จะเพิ่มความยุ่งยากขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่าก็แลกมากับการที่กระเป๋าของเราอะครับมันไม่เป็นรอยอะไรเงี้ยผมมองว่าก็เป็นอะไรที่โอเคกับอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่นเนี่ยทุกคนจะเห็นอันนี้นะครับเนี่ยคือสติกเกอร์ของโรงแรม หนึ่งในอิตาลีนะครับที่เขาแปะเหมือนกับเพื่อเป็นการบอกว่ามันคือเลขอะไรอะเวลาแบบว่ายกขึ้นห้องอะไรเงี้ยเขาจะได้ช่วยยกได้แบบถูกต้องอะไรเงี้ยแต่ปัญหาคือ ถ้าเกิดสติกเกอร์เนี้ยครับมันไปติดกับตัวอลูมิเนียมที่เป็นกระเป๋าแล้วเวลาเราลอกออกอะบางทีถ้าสติกเกอร์มันที่มันไม่ดีอะแม่งจะเป็นคราบกาวเว้ยเราก็ต้องมานั่งทำความสะอาดคราบกาวอีกซึ่งถ้าสมมติว่าเราคลุมมันไว้อะครับ มันก็จะก็อย่างมากก็แค่เลอะอันเนี้ยเราก็แค่แกะอันนี้ออกหรือว่าใช้ไปไอเนี่ยมันมอมแมมแล้วคุณก็แค่ซื้อไอซองใหม่เนี่ยมาใส่ก็ได้นะครับผมพูดเรื่องซองยาวเกินไปแล้วใช่ไหมแต่จะอะไรประมาณนี้ล่ะครับอ่ะกลับมาที่ใบเดิมของเรานะครับด้านบนของตัวกระเป๋านะครับผมขอเปิด ซิปขึ้นมานิดนึงนะครับแบบนี้ อ้าวผิดด้าน ซิปอยู่นี่นะครับซิปอยู่นี่อ่ะด้านบนของตัวกระเป๋าเนี่ยครับ ผมหมุนด้านให้ นะครับ มันก็จะมีที่หิ้วแบบนี้นะครับ ซึ่งไอ้ที่หิ้วตรงนี้ครับ มันก็จะช่วยเราได้ค่อนข้าง เยอะมากๆนะครับ เพราะว่า สมมุติว่าเราเดินทางไปถึงแม้ว่ากระเป๋าใบนี้จะสามารถ ลากได้นะครับถึงจะสามารถลากได้ มีหูหิ้ว สามารถเอากระเป๋าเสียบเข้าไปได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเวลาบางทีเราเดินผ่านในบางจุดนะครับ มันก็จะมีเหมือนกับ ทางที่มันอย่าลากเลยอ่ะเช่นลูกระนาดหรือว่าทางที่มันขรุขระขรุขระอย่างเงี้ย การยกอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับ ซึ่งตัวที่ยกของมันเนี่ยครับที่จับอะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ยเห็นไหมถ้าผมดันมันขึ้นมา มันก็จะหดกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ อันนี้คือเป็นสปริงนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องกลัวนะครับว่าสปริงมันจะพังนะครับ ผมว่าสปริงนี้ค่อนข้างทนเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากตัว Rimowa Classic ตัวอื่นที่ผมใช้นะครับ เพราะว่าตัวพวกนี้มันก็จะเป็นที่จับแบบหนังเนาะ มันจะนุ่มกว่านะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นที่จับแบบพลาสติก แต่ถามว่าซีเรียสไหมไม่ค่อยซีเรียสนะ เพราะว่า ด้วยน้ำหนักของของที่เราใส่ลงไปในนี้ครับ มันไม่ได้หนักขนาดนั้น การที่เราใช้ ที่จับแบบพลาสติกเนี่ยก็ถือว่าก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเป็นหนังได้ผมว่าก็ดีนะ สวยไปอีกแบบนึงเลยนะครับ แต่ว่าที่จับมันจะมีสปริงอยู่ก็ไม่ต้องกลัวอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ยกได้เลย แต่ว่าข้อควรระวังก็คืออย่างนี้เห็นไหมครับ ถ้าเกิดสมมติว่าผมไม่ได้ล็อกกระเป๋าอะ สมมติกระเป๋าปิดอยู่อะแล้วบางทีเราไม่ได้สังเกตอย่างเงี้ยครับ แล้วเรามีของอยู่ในนี้ค่อนข้างเยอะมากนะ สมมติมีกล้องมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ปรากฏพอเรายกปุ๊บ กลายเป็นเปิดอย่างเงี้ยครับ หลายทีละ อันตรายมากๆนะครับ แนะนำว่าเวลาจะยกอะครับ แนะนำให้เราดูก่อนนะครับว่า ตอนนั้นเนี่ยกระเป๋าของเราเนี่ยครับมันปิดหรือยังนะครับ พูดถึงตัวปิดนะครับพูดถึงตัวล็อกสักหน่อยแล้วกันนะครับ ตัวล็อกเนี่ยเขาให้มาทั้งหมด 2 ชุดด้วยกันนะครับ ทั้ง 2 ชุดนี้เนี่ยก็จะแบบ TSA approved นะครับ ก็คือถ้าใครไปเดินทางไปอเมริกาอย่างเงี้ยก็จะไม่ต้องกลัวเรื่องของ TSA นะครับ เพราะว่าเขาสามารถที่จะแกะแล้วก็เช็คของในกระเป๋าของเราได้นะครับ ซึ่ง ตัวล็อกทั้ง 2 ชุดนี้เนี่ยก็จะทำงานแยกอิสระออกจากกันเพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะครับ เราสามารถที่จะตั้งรหัสผ่านให้ทั้ง 2 อันนี้ครับ สามารถที่จะเป็นรหัสผ่านที่แตกต่างกันได้ คือมันไม่ได้ซิงก์กันนะครับ แล้วก็เวลาปิดนะครับ ง่ายมากก็คือ เราก็แค่ดันมัน แบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาจะเปิดนะครับ มันก็จะมีปุ่มอยู่ด้านล่างนะครับ เราสามารถที่จะกด ปึ๊บ ปลดล็อกแล้วก็เปิดได้นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราล็อกไปแล้วเราเปิดตัวล็อกแค่ตัวเดียวแบบนี้นะครับ ก็จะไม่สามารถเปิดกระเป๋าได้เลยนะครับ ก็คือจะต้องปลดล็อกทั้ง 2 อันก่อนนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราเปิดปลดล็อกไปทั้ง 2 อันแล้วนะครับ แล้วบางที ผมจะเปิดกระเป๋า ผมจะเปิดมันไม่ได้นะครับ ข้อสังเกตของกระเป๋าใบนี้ในการเปิดกระเป๋านะครับ ก็คือเรื่องนี้ครับ ไอตัว ขาตรงนี้ครับ ที่หิ้วที่เราลากตรงนี้ครับ การที่เราจะเปิดมันได้เนี่ย เราจะต้อง เก็บมัน ให้ สนิท ลงล็อกของมัน เราถึงจะสามารถที่จะเปิดกระเป๋าได้นะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตอันหนึ่งเลยนะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้ครับเมื่อเราเปิดกระเป๋ามานะครับ เราที่ฝาเนี่ยก็คือด้านนี้นะครับ เราจะพบกับช่องใส่ของเล็กๆอยู่ทั้งหมด 2 ช่องทั้งซ้ายและขวาด้วยกันนะครับ โดยที่ทั้ง 2 ช่องนี้เนี่ยครับก็จะมีซิปมาให้ด้วยนะครับ แบบนี้เห็นไหมก็คือสามารถที่จะเอาของใส่เข้าไปได้ แล้วก็ ปิดซิปก็จะไม่ต้องกลัวมันหกออกมาตอนที่ เราเปิดฝาของกระเป๋าตัวนี้มานะครับ ทีนี้ครับเมื่อเราเปิดมานะครับ ภายในช่องเนี่ยครับ ด้านในช่องเก็บของเนี่ยตัวนี้เขาทำออกมาได้ค่อนข้างลึกมากๆนะครับ คือเราสามารถจะใส่หนังสือหรือว่าพกขวดน้ำได้แบบสบายๆเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับเขายังมีตัว separator นะครับ หรือว่าที่แบ่งครึ่งด้วยนะครับ โดยที่ตัวแบ่งครึ่งนี้นะครับ สามารถที่จะแกะมันออกมานะครับ เป็นแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งไอตัวแบ่งครึ่งนี้ครับ มันก็จะเป็นลักษณะของซองเหมือนคล้ายๆซองใส่แล็ปท็อปที่มีการบุฟองน้ำมาด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถจะใส่แล็ปท็อปขนาดสัก 16 นิ้วได้สบายๆนะครับ เราลองเอามาใส่ตัว MacBook Pro 14 นิ้ว หรือว่า MacBook Air 15 นิ้วนะครับ ก็สามารถใส่ได้ค่อนข้างสบายๆนะครับ แล้วก็โดยที่ตัวแบ่งครึ่งตัวนี้ครับ มันไม่ได้แบบว่าแค่เสียบลงไปในกระเป๋าแบบนี้แล้วจบนะครับ แต่ว่าตัวของมันนะครับที่หูครับ มันจะมีคล้ายๆกับกระดุมอยู่ครับแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะแค่สอดลงไปใช่ไหมครับ แล้วก็เอากระดุมครับไปแปะกับบริเวณของกระเป๋านะครับ ก็จะเป็นการล็อก แต่ถามว่าส่วนใหญ่ผมอะล็อกมันไหม ส่วนตัวผมอะไม่ค่อยได้ล็อก เพราะผมรู้สึกว่า มันแอบยากในการที่จะล็อกอะครับ แล้วก็ตัวกระดุมอะมันไม่ได้แบบแน่นหนาขนาดนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพอสมมุติว่าเราล็อกเจ้าตัวซองเนี้ยครับกับตัวกระเป๋าแล้วอะปรากฏว่ามันจะไม่สามารถที่จะแบ่งครึ่งอัตราส่วนอื่นนอกจาก 50-50 ได้นะครับ อันนี้ผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำการล็อก ก็คืออีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราใส่แล็ปท็อปเข้าไปแล้วอะครับมันจะไม่หยุยๆแบบนี้แล้วอะครับ มันจะมีความแบบ solid มากขึ้น เพราะว่าภายในเนี้ยมันจะมีแล็ปท็อปใช่ปะแล้วเวลาเราใส่เข้าไปอะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับ separator แข็งๆ อะไรแบบนี้ มันก็เลยพอคุณไม่ว่าคุณจะวางตรงไหนอะมันก็จะวางได้หมดเลยนะครับ และอีกอันหนึ่งนะครับ มันจะมีช่องอีกช่องหนึ่งซ่อนอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นช่องที่เป็นซิปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถจะลูดออกมาเปิดออกมาได้นะครับ เป็นช่องที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับ ซึ่งผมลองใส่ขวดน้ำสัก 450 มิลลงไป หรือว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะใบเนี้ยผมจะเอามาใส่กล้องใช่ไหมผมก็จะชอบเอา power bank อะครับที่เป็นแท่งๆอ่ะใส่เข้าไปเว้ยแล้วผมก็จะปิดซิปชึบแบบนี้นะครับแล้วเสร็จปุ๊บภายในช่องตรงนี้ครับแทนที่มันจะเป็นช่องที่มันแบบปิดๆไปเลยอ่ะแต่ว่ามันสามารถที่จะเปิดเล็กๆออกมาตรงนี้ได้ คือสมมุติว่าคุณใส่ขวดน้ำลงไปอ่ะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบรูดออกมาเพื่อเอาขวดน้ำครับคุณสามารถที่จะใส่ขวดน้ำแล้วคุณก็รูดเก็บใช่ไหมครับแล้วคุณก็แค่เปิดฝาด้านบนตรงนี้แล้วคุณก็ดึงขวดน้ำนี้ออกมาก็ได้หรือว่าถ้าเป็น power bank อ่ะผมก็จะเอาสายอะครับดึงฟึบออกมาแล้วก็เสียบกับอุปกรณ์ที่อยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเฮ้ยเจ๋งไปเลยใช่ไหมครับเห็นไหมช่องภายในกระเป๋าใบนี้ผมบอกเลยว่าทำมาค่อนข้างอเนกประสงค์แล้วก็ค่อนข้างลึก มากๆนะครับซึ่ง โดยมันก็มีข้อดีนะคือ คุณสามารถใส่อะไรก็ได้ลงไปแบบโดยที่คุณไม่ต้องมานั่งแบบกังวลว่าอุ๊ยช่องมันจะใส่ได้ไหมนั่นนี่อะไรเงี้ยครับคือตัวกระเป๋ามันไม่ได้ถูกดีไซน์มาให้ fix กับของขนาดนั้นนะครับคือมันจะเป็นที่ว่างๆแต่ว่ากลับกันผมก็มองว่ามันก็จะมีข้อเสียของมันอีกเหมือนกันนะครับก็คือ ของบางอย่างเช่นผมเอามาใส่กล้องอย่างเงี้ย มันก็แอบยากในการใส่กล้องนะเพราะว่าพอด้านในอะครับมันมีแค่วัสดุที่เป็นผ้าที่ใช้ในการบุเท่านั้นมันไม่ได้มีพวกแบบฟองน้ำอะไรเงี้ยเพราะพอเวลาสมมุติว่าผมใส่กล้องลงไปที่ผมก็จะกลัวเรื่องของการกระแทกนู่นนั่นนี่ใช่ไหมครับพอผมใส่กล้องเข้าไปปุ๊บแล้วเวลาผมปิดฝาแล้วผมก็ลากไปอะครับ เวลาแบบมันเจอพวกแบบขรุขระขรุขระมันกระเป๋ามันก็จะแบบ ใช่ป่ะซึ่งบางทีกล้องมันไม่มี แบบฟองน้ำอ่ะมันก็จะแอบกลัวเนาะซึ่งบางคนเขาก็เลยใช้วิธีการว่า ซื้อ rack มาเว้ยคือ เป็น rack สำหรับใส่อุปกรณ์กล้องเลยอะครับเป็นช่องๆที่เป็นฟองน้ำอะไรเงี้ยหรือว่าบางคนอาจจะใช้เป็นพวกเหมือนกับผ้าที่เป็นฟองน้ำที่เขาเอาไปใช้ห่อเลนส์ห่อกล้องอะไรเงี้ยเขาก็จะเอามาใส่แล้วก็ห่อเข้าไปแล้วพอจะใช้ก็หยิบมันออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าไอ้วิธีการห่ออย่างนั้นน่ะแอบยากนิดนึงเดี๋ยวผมพูดถึงแล้วกันว่าทำไมนะครับอ่ะทีนี้ หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าตอนแรกนะผมก็เป็นคนหนึ่งนั้นนะครับก็คือคิดว่าตัว Rimowa Classic Pilot นะครับคือมันจะใช้ได้แค่กับนักบินตามชื่อของมันเลยนะครับซึ่ง ก็ใช่ครับก็ใช่เพราะว่าเริ่มต้นมาเนี่ยเขาก็เอามาใช้กับออกแบบมาให้นักบินนั่นแหละครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี้ยมันก็มีการเอามาใช้ในหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับเช่นบางคนก็จะเอามาขนพวก turntable กับแผ่นเสียงไปฟังนอกสถานที่หรือว่าอย่างที่บอกบางคนก็อาจจะเอามาใส่ rack เข้าไปอย่างเงี้ยครับแล้วผมเคยเจอ rack อันนึงที่น่าสนใจสำหรับการใส่เครื่องสำอางครับคือกระเป๋าใบนี้ใช่ไหมครับแล้ว เขาอะเอา rack เสียบเข้าไปคือเขาดีไซน์ตัว rack อะครับให้มันเข้ากับกระเป๋าใบนี้เลยเว้ยแล้วเสร็จปุ๊บ rack เนี่ยพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถหดได้เว้ยแล้วพอเขาจะใช้งานใช่ไหมครับเขาแค่เปิดกระเป๋า ฟึบขึ้นมาใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บเขาอะดึง rack ขึ้นมาฟึบขึ้นมาเป็น เครื่องสำอางแบบเยอะมากคือแบบเชี่ยโคตรเจ๋งเลยนะครับ หรือเราเองอย่างที่เราบอกนะครับ ก็คือเราก็จะใช้มันกับงานถ่ายภาพเป็นหลักเนาะซึ่งปกติแล้วอะเวลาเราจะไปถ่ายภาพเนี่ยครับเราจะใช้กระเป๋าแบบสะพายข้าง ของ Peak Design นะครับเป็นรุ่น Everyday Sling 10 ลิตรเนาะแล้วก็ใส่ body สักตัวหนึ่งใส่เลนส์สัก 1-2 ตัวอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีคอมอีกตัวหนึ่งเสียบเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่ง บอกเลยว่า แน่น แน่นมากครับ แล้วพอจะเปลี่ยนเลนส์อะไรต่างๆ ก็ยากไปหมด แล้วเวลาเราถืออะเราก็จะต้องแบกน้ำหนักของของทั้งหมด ไปถ่ายภาพด้วย ซึ่งค่อนข้างปวดไหล่นะครับ แต่ว่าพอมาตอนนี้ครับเราสามารถที่จะเอาของทั้งหมดเนี้ครับใส่ลงไปในกระเป๋าใบนี้ได้ครับ แล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วเราก็เอามันนะครับ ลาก ไปถ่ายรูปได้ง่าย ๆ เลยครับอย่างนี้เลยนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะสะดวกมากขึ้นนะ เราสามารถที่จะ ซื้อกระเป๋าใบเล็กๆอีกใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เลนส์ที่ใช้งานบ่อยๆ ได้นะครับ ซึ่งเราก็จะมีกระเป๋าอีกใบหนึ่งก็คือเป็น Peak Design เหมือนกันนะครับ เป็น Everyday Sling แต่ว่าแทนที่เป็น 10 ลิตรก็จะเป็นแบบตัวใบเล็กสุดอะไรเงี้ย ใส่เลนส์เข้าไปอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะหยิบแล้วก็สลับเลนส์ได้เหมือนมีกระเป๋าหน้าท้องเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Rimowa Classic Pilot นะครับ มันใช้งานได้อีกหลายรูปแบบ มากๆนะครับ ผมชอบมาก โดยสรุปแล้วนะครับ Rimowa Classic Pilot นะครับ ก็เป็นอีกกระเป๋าหนึ่งจาก Rimowa ที่เราชอบมากๆนะครับ มันมีความอเนกประสงค์มากกว่าที่หลายๆคนคิดมากๆนะครับ ซึ่งถ้าใช้ในการเดินทางเนี่ย ผมก็อยากลองเหมือนกันนะ ผมก็ยังไม่เคยเอามาใช้ในการเดินทางแบบใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ย ผมมองว่าถามว่าใส่เสื้อผ้าได้ไหมผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะ แล้วก็สามารถใช้มันเป็นกระเป๋าเดินทางแบบ short haul ได้ คือ let's say ว่าเดินทางไป conference สัก 3-4 วันอย่างเงี้ย มีแล็ปท็อปอุปกรณ์ต่างๆ แบบสบายๆโดยที่ ผมว่าเราไม่ต้องโหลดใต้เครื่องเลยก็ได้อะครับ เนี่ยใบเนี้ยคือสมมุติว่าผม short haul นะ 3-4 วัน ผมไป conference อย่างเงี้ย ผมใส่เสื้อผ้าใส่แล็ปท็อปใส่ทุกอย่างลงไปเนี่ย ผมก็ไม่ต้องโหลดก็ได้นะ เออ ผมก็สามารถที่จะเอาอันเนี้ยถือขึ้นเครื่องแล้วก็ใส่ overhead compartment ได้เลยนะครับ หรือถ้าสมมุติว่า เรา ใส่ของเยอะมากจริงๆอย่างเงี้ยครับ แล้วเราต้องโหลดจริงๆเนี่ยอะใบนี้ก็โหลดได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าอาจจะต้องระวังเรื่องของรอยขีดข่วนนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเราใส่ซองไว้มันก็จบไม่มีอะไรนะครับ ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าถ้าใครอะอยากได้ Rimowa ใบแรกอยากมาเข้าวงการ Rimowa ครับ แล้วไม่ใช่คนที่มีลักษณะของการเดินทางไกลบ่อยๆ เดินทางนานบ่อยๆ เดินทางไปแบบยุโรป เดินทางไป คือแค่เน้นเดินทางแบบไป feel ว่าไปต่างจังหวัดสัก 3-4 วันอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปทะเลไปชลบุรีไปเพชรบุรีอะไรอย่างเงี้ย ไปปราณบุรีอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือไปเชียงใหม่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า เฮ้ย ใบเนี้ยเป็นกระเป๋า ที่ อยากจะให้ลองจริงๆครับ เพราะรู้สึกว่าซื้อมามันไม่ได้ เอามาใส่แค่เสื้อผ้าเหมือนใบเนี้ยครับ ใบเนี้ยมันเกิดมาเพื่อเป็นกระเป๋าเดินทางเลยอะมันก็ทำได้แค่กระเป๋าเดินทางครับคุณก็ต้องเวลาคุณจะใช้คุณก็ต้องมาเปิดด้านข้างอย่างเงี้ยซึ่งมันก็แอบยากกว่าใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราซื้อเป็นกระเป๋าใบนี้เป็นใบแรกอะครับแล้วเราไม่ได้เดินทางบ่อยๆอะไรเงี้ยเฮ้ยมันใช้ได้มากกว่าการเดินทางใส่เสื้อผ้าเฉยๆอะคุณเอามาใช้ทำอย่างอื่นได้อีก ค่อนข้างเยอะมากแล้วช่วงรับปริญญาที่ผ่านมานะครับผมไปงานที่มอมาใช่ไหมปรากฏว่าเอ้ย บัณฑิตหลายคนก็ ถือกระเป๋าใบนี้กันเยอะมากนะครับก็คือใส่พวกเสื้อผ้าใส่รองเท้าใส่อะไรพวกนี้มาแล้วก็ยัดใส่ในเนี้ยแทนที่คุณจะต้องแบบหิ้วมันไปทุกที่ใช่ไหมคุณก็แค่ลากมัน ฟู ไปเลยเว้ยเฮ้ย ง่ายมากแล้วผมก็จริงๆแล้วแต่ใบเนี้ยที่ผมรู้จักอะเพราะว่าช่างภาพ ช่างภาพเขาใช้กันเว้ยแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันดูเป็นไอเดียที่ ดีมากผมก็เลยแบบไปตามหาจนสุดท้ายวันนี้ผมก็หามันจนเจอเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้นะครับก็คือรีวิวทั้งหมดคร่าวๆของเจ้าตัว Rimowa Classic Pilot นะครับเป็นกระเป๋าที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะให้หลายๆคนนะครับที่อยากจะเริ่มต้นกับ Rimowa เนี่ยลองกระเป๋าใบนี้ก่อนนะครับเป็นกระเป๋าที่ผมรู้สึกว่าซื้อมาแล้วก็คุ้มค่าใช้งานได้หลากหลายมากกว่าแค่การใส่เสื้อผ้าเพื่อเดินทางเฉยๆนะครับแล้วทุกคนล่ะครับมีใครใช้กระเป๋า Rimowa รุ่นไหนบ้างหรือว่ามีใครใช้ Pilot อยู่นะครับก็คอมเมนต์ลงมาป้ายยาคนอื่นได้นะครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าหวังว่าวิดีโอนี้เสียงจะเข้านะครับเพราะว่าอันนี้อัดรอบที่2แล้วผมก็เลยมองจอบ่อยๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย